สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีครับ วันนี้พวกเราอยู่ที่โครงการในพระราชดำริโครงการช่างหัวมันครับผม
สำหรับโครงการในพระราชดำริช่างหัวมันนะครับผม เวลาเปิดทำการคือ8:30 น.นะครับผม และปิดในเวลา5 โมงเย็นนะครับผมสำหรับใครที่จะมาเนี่ยมันจะลำบากนิดนึงแต่ว่า เขาจะสามารถเข้าฟรีได้ แต่ถ้าคุณต้องการที่จะนั่งรถโดยสารของเขานะครับผมคุณต้องเสียค่าบริการ 20 บาทนะครับ
สำหรับเด็กนักเรียนในชุดเครื่องแบบนะครับ หรือเด็กที่มีความสูงไม่ถึง 130 เซนติเมตรเนี่ยจะเก็บเพียง 10 บาทนะครับ ส่วน พระสงฆ์สามเณรหรือแม่ชี หรือจะเป็นผู้พิการหรือสตรีตั้งครรภ์เนี่ยเราก็จะไม่เก็บค่าบริการส่วนนี้นะครับ
โครงการช่างหัวมันนะคะ เกิดขึ้นมาเพื่อเป็นแหล่งรวบรวมเศรษฐกิจ พันธุ์ดี พืชพันธุ์ดีของอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
เพื่อที่จะได้ให้ประชาชนนะคะ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำการเกษตรนะคะ หรือช่วยงานของพระองค์นั่นเองนะคะ
มอม้าสลีงองูครับ
ค่ะเรียบร้อยจ้า
ครับผม
ครับ
จ้ะ รออยู่แถวนี้นะรออยู่แถวนี้นะคะ11:30นะ แดงคุณมะสองท่านค่ะ เช่นกันค่ะ คุณมดห้าท่านค่ะ คุณมด ครอบครัวคุณมด มดค่ะเชิญเลยค่ะอาคารต้อนรับหลังคาสีแดงไม่มีชื่ออย่าเพิ่งเดินไปนะคะ
ถ่ายหน้าคนไม่ได้
ครอบครัวคุณสมิง
อ๋อเฮ้ยแดดแดดแดด
คุย
ค่ะครอบครัวค่ะครอบครัวท่านที่สองนะคะได้ชื่อของครอบครัวเลยนะคะและไม่เคยไปที่ต้อนรับหลังคาสีแดง ครอบครัวสุดท้าย ชื่อนะคะจะกลับมาไปนะคะเขาจะมีใบแค่ใบเดียวนะคะจะกลับครอบครัวสุดท้าย
โครงการชั่งหัวมันคืออะไร ยินดี
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่โครงการชั่งหัวมันตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านทรงใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดซื้อที่ดินแปลงนี้จำนวนทั้งหมด
เดี๋ยวจังเลยไอ้เหี้ยพูดสดตลอด
250ไร่ครับ แปลงแรกครับทางด้านซ้ายมือเป็นแปลงผักพื้นบ้าน เราจะมีบวบหอมยาว มีฟัก มีน้ำเต้า น้ำเต้าดิงบา น้ำเต้าขาควาย กล้วยหอมแคระและต้นมะนาวยักษ์ครับ
ของอยู่ฝั่งเขาเนี่ย
ฝั่งนี้แหละกูจะถ่ายฝั่งนี้แหละ กล้องชัดสัตว์เลยอะ
ถัดมาครับทางด้านซ้ายมือด้านนี้คือแปลงไม้ผล เราจะมีมะม่วง มะปราง มะยงชิดทับทิม มะยงชิดเป็นผลไม้ทรงโปรดของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ ส่วนทางด้านขวามือด้านนี้คือทุ่งพลังงานลมและแสงอาทิตย์ เราจะมีแผงโซลาร์เซลล์จำนวนทั้งหมด 2 แผง เสาต้นกังหันลมจำนวนทั้งหมด 20 ต้น มูลค่าต้นละ 1,200,000 บาท ทางเราใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าส่งขายให้การไฟฟ้าครับ ถัดมาครับทางด้านขวามือด้านนี้คือฟาร์มปศุสัตว์หรือฟาร์มโคนม โคนมที่เราเลี้ยงเป็นสายพันธุ์เลือดผสมโฮลสไตน์ฟรีเชียนหรือพันธุ์ขาวดำครับ
มักเกิล เจ้าพวกมักเกิลอะไร เจ้าพวกวัวมักเกิล ไอ้พวกเลือดสื่อโคลน
ถัดมาครับทางด้านซ้ายมือด้านนี้คือคอกโครุ่นโคสาวด้านนี้ยังให้น้ำนมไม่ได้ครับ
ผ่านมาสอง
ถัดขึ้นมาครับทางด้านซ้ายนะครับ โคเล็กถึง 3 เดือนครับ ส่วนทางด้านขวามือด้านนี้คือโรงรีดนมรีดกันทั้งหมด 2 ช่วงเวลา 6 โมงเช้าและบ่าย 2 โมงครับ
เห็นโคเปล่า
โอ้ใหญ่มากเลย
ให้ทุกท่านนะครับสังเกตทางด้านซ้ายมือโคที่มีปลอกคอสีแดงตัวใหญ่สุดที่นอนอยู่ด้านล่าง จะเป็นโคเพศผู้เพียงตัวเดียวในโครงการของเรา ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านทรงป้อนนมป้อนหญ้าทรงพระราชทานตั้งชื่อให้ว่าคุณตุ่ม ตอนนี้คุณตุ่มอายุได้ 5 ปีแล้ว น้ำหนักอยู่ที่ 1 ตัน ทางเราใช้วิธีการผสมพันธุ์เทียม โดยได้น้ำเชื้อมาจากกรมปศุสัตว์ครับ
ใช้วิธีการแล่แล้วผสม
ถ่ายเทเลถ่ายเทเล ถ่ายยาวได้
ถัดมาครับทางด้านซ้ายมือด้านนี้คือแปลงสาธิตปลูกยางพารา สายพันธุ์ JVP 80 ลักษณะต้นเตี้ยใบเป็นพุ่ม
ถ้า JAV เลยนะ
ตั้งชื่อง่ายๆไม่ได้เหรอวะ
มีความมันเงาเหมือนเคลือบแว็กไว้ ทางเราได้น้ำยางจากวิธีการเจาะ เราไม่ได้ใช้วิธีการกรีดยาง โดยวิธีการเจาะเราจะอัดแก๊สเอทิลีนเข้าไปที่ลำต้น ทิ้งไว้ 2-3 วัน หลังจากนั้นใช้สว่านหรือเหล็กแหลมเจาะรู 4 มิล และต่อท่อร้อยสายลงสู่ขวดได้เลยครับ ฤดูฝนแล้วก็สามารถเจาะได้ โดยที่น้ำฝนจะไม่ปนกับน้ำยางครับ
โอ้ยเข้าไปนี่
ถัดมาครับทางด้านขวามือด้านนี้คือโรงปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ถัดลงมาโรงเรือนสีดำโรงเรือนเพาะเลี้ยงไส้เดือนสายพันธุ์ขี้ตาแร่เรานำมูลของไส้เดือนมาทำปุ๋ยด้วยครับ ทางด้านซ้ายมือมะนาวแป้นเพชรบุรี เทคนิคการปลูก เราจะปลูกต้นตอของมะนาวยักษ์ทิ้งไว้ก่อน 1 ปี หลังจากนั้นทาบกิ่งเสียบยอดด้วยมะนาวแป้น เพราะว่าต้นตอของมะนาวยักษ์ทนทานต่อสภาพความแห้งแล้งได้ดีกว่าครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ต้นตอมะนาวยักษ์ครับ
เบิ่มเบิ่มเนี่ย
มะนาว
มันนะ
ส่วนทางด้านขวามือด้านนี้คือต้นยางนา ยางนาเป็นไม้เนื้อแข็งส่วนมากนิยมนำมาทำเป็นไม้เฟอร์นิเจอร์ครับ ลูกของต้นยางนา เมื่อหล่นลงมาจะเหมือนเป็นเกลียวเกลียวคล้ายใบพัดหรือกังหันลมเลยครับ ถัดมาครับทางด้านขวามือลักษณะจากคล้ายต้นอ้อย ด้านนี้คือทุ่งหญ้าเนเปียสายพันธุ์ปากช่อง เรานำมาเลี้ยงโคของเราภายในไร่เพื่อช่วยเร่งน้ำนมครับ
ไม่ยาว
ถัดมาครับหน่วยผลิตน้ำมันทดแทนไบโอดีเซลครับ ถัดมาทางด้านขวามือหลังคาสีแดงทางด้านในจะเป็นโรงเรือนเพาะเลี้ยงเห็ด เราจะมีเห็ดหูหนูเห็ดเป๋าฮื้อครับ
มีเห็นหมีเหรอ
ถัดมาครับทางด้านขวามือนะครับ แปลงทางด้านหน้าเป็นแปลงปลูกมันเทศญี่ปุ่น มันเทศญี่ปุ่นที่เราปลูกมีทั้งหมด 4 สี ม่วง ขาวเหลืองส้ม
อืมอาโหร่อย
มันเทศญี่ปุ่นใช้เวลาในการปลูก 100-120 วัน
อ๋อ
หลังจากเก็บมาแล้วเราจะพักไว้ 7 วันหรือ 1 อาทิตย์ เพื่อให้แป้งแปรสภาพเป็นน้ำตาล มันจะมีรสชาติที่หวานครับ
อร่อย
ชอบ
หมี
วาง ระดับใกล้
น่าจะตรงไม่แบบให้แล้วอะ
ทางด้านซ้ายมือครับแปลงปลูกพืชผักสวน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
ครัว ทางเราจะปลูกบริเวณไป 40 ชนิดครับ และทางด้านซ้ายมือนะครับ 1 ต้นเรียกกันทั้งหมด 4 ชื่อครับคะน้าเม็กซิโก ผักชายา ต้นผงชูรส มะละกอกินใบครับ แต่ละพื้นที่เรียกชื่อไม่เหมือนกันครับ
ตอน MSG อะ
ถัดมาครับทางด้านขวามือนะครับ รอบคันนาเราจะปลูกต้นหม่อนหรือมัมเบอรี่ เทคนิคการปลูกโน้มกิ่งแก่เข้าหากันเชือกผูกและรูดใบออก จะทำให้มัมเบอรี่หรือหม่อนแตกออกมาตามช่อใบใหม่ครับ ถัดมาครับงานพัฒนาที่ดิน ตรงนี้แปลงสาธิตปลูกพืชสมุนไพรครับ
ภูขวาปะซ้าย
ทางด้านซ้ายมือนะครับ ผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบุรี ชมพู่เพชรสายรุ้ง ตกกิโลกรัมละ 150 บาทถึง 300 บาท ลักษณะทรงระฆังคว่ำเขียวอมชมพู รสชาติหวานกรอบ ที่เราตั้งนั่งร้านไม้ไผ่ไว้พยุงลำต้นดูแลรักษา ห่อผลผลิตเก็บผลผลิตครับ ส่วนทางด้านขวามือ ด้านนี้คือโรงแปรรูปนม น้ำนมที่เรารีดได้จากในโครงการ เราจะนำมาแปรรูปนมที่ด้านนี้ เรามีพาสเจอร์ไรซ์กับสเตอริไลซ์ส่งขายภายใต้แบรนด์โครงการชั่งหัวมัน มีจำหน่ายที่ร้านโกลเด้นเพชรและร้านค้าภายในโครงการของเราดำเนินการโดยโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ รอบคันนาเราจะปลูกต้นชะอมไว้ด้วยครับ เมื่อเราตัดแต่งกิ่งของต้นชะอม กลิ่นของต้นชะอมสามารถช่วยขับไล่แมลงศัตรูของนาข้าวได้ด้วยครับ
มีเพิ่มจะอมไข่
จะอมใคร
ส่วนทางด้านขวามือด้านนี้นะครับคือสับปะรดเพชรบุรี เรียกชื่อหนึ่งว่าสับปะรดฉีกตา เมื่อแก่เต็มที่ครับสามารถแกะแงะฉีกขึ้นมากินตามตาได้เลยครับ เหมือนขนุนหรือน้อยหน่าเลยครับ
มีคนมาฉีกยาวะ
ถัดมาครับทางด้านขวามือครับจุดสำคัญของไร่เราบ้านไม้สองชั้นปลูกแบบเรียบง่าย บ้านเลขที่1บ้านไร่ของพ่อ เรียกชื่อหนึ่งว่าเรือนรับรองพิเศษ ในหลวงรัชกาลที่9พระองค์ท่านทรงงานที่บ้านหลังนี้ครับ ถัดมาครับทางด้านซ้ายมือนะครับ เราก็จะมีบวบหอมยาว มีฟัก มีน้ำเต้า ถั่วดาวอินคา หมามุ้ยอินเดียฟักข้าว ทุกท่านสามารถแวะลงไปดูได้นะครับ และสุดท้ายนี้ครับกระผมขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอทุกท่านนะครับเที่ยวสนุกเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอบคุณครับ
ที่ไปชิบหายเลยเหี้ย9 นาทีรอบหนึ่ง 9 เกือบ 10
ตกก็คันสามก็
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ